ป่านสำหรับงานวันนี้ยังไงคะเป็นยังไงบ้าง
อ่าดีมากมากเลยแฟนๆมากันแบบเยอะมากตั้งแต่ห้างยังไม่เปิดเลยครับ
อ่า
แล้วก็จริงๆมันเริ่มมาจากว่าเราคุยกันว่าวันนี้ปีนี้เป็นปีที่สองแล้วเรา HONAHLEE เป็นเครื่องประดับที่เราตั้งใจว่าให้มันใส่ได้แบบในทุกลุคทุกโอกาสแบบใครๆก็สามารถใส่ได้เป็นแบบ everyday look เลย ก็เลยคิดว่าแบบ ทำยังไงดีเลยออกมาเป็นแบบเป็นแฟชั่นโชว์ละกันเพื่อที่จะแบบ แสดงให้เห็นว่า ทุกลุคทุกสมัยทุกอะไรอย่างเงี้ยทุกสไตล์สามารถใส่เครื่องประดับของเราได้เหมือนกัน
อ่าเรียกได้ว่าพอปีนี้ปีที่สองแล้วแล้วก็มีเพิ่มแล้วมี Friend of เป็นน้องๆทั้งสี่คนมาทำไมถึงเป็น อู่อู๋ - เซฟ แล้วก็ป๋อตี๋คะ
ก็อย่างที่บอกเลยครับตั้งแต่แรกเลยว่าเรามีโจทย์มาว่าเออปีนี้เรามีแฟชั่นโชว์ แล้วเราก็มีโจทย์ตั้งขึ้นมาว่าใครดีที่จะแบบ ไปได้ในทุกลุคทุกสไตล์แล้วก็มีความแบบพอว่าพอพูดถึง ความเชื่อสายมูอะไรเงี้ยมันจะดูแบบ ดูแก่ดูมีอายุ เราก็เลยแบบเอ๊ะทำยังไง แต่น้องๆอ่ะเป็นเด็กเจนใหม่แล้วที่แบบพอเราได้เจอตัวจริงได้มาคุยกันก็แบบน้องๆทั้งสี่คนมีความเชื่อเรื่องนี้อยู่แล้วแล้วก็เป็นแบบ ชื่นชอบในเครื่องประดับต่างๆอยู่แล้วแล้วพอนั่งคุยกันทัศนคติอะไรต่างๆมีตรงตามโจทย์ที่เราตั้งไว้ก็เลยแบบ นี่แหละ
อ่า
นี่เราเป็น Friend of HONAHLEE
อ่านะคะแล้วหลังจากนี้ทางแบรนด์ HONAHLEE มีกิจกรรมอะไรกับน้องๆไหม
โอ้มีกิจกรรม ตลอดยาวๆเลยครับสามารถติดตามได้เลยเดี๋ยวเราจะประกาศออกมาเรื่อยๆทั้ง
อ่า
Exclusive Event กิจกรรมต่างๆรวมถึงแบบทริปต่างจังหวัดก็มี
เออเรียกได้ว่าเตรียมติดตามหลังจากนี้ก็คือแน่นๆแน่นอน
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่า ค่ะงั้นให้คุณป่านฝากช่องทางการติดตามแบรนด์แล้วก็ช่องทางการสั่งซื้อสินค้าหน่อย
อ๋อก็สามารถติดตามช่องทางต่างๆของ HONAHLEE ได้ทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น ไลน์ Official X Instagram
โอเคค่ะขอบคุณค่ะอ่ะ
ขอบคุณนะครับ
ได้
ถ่ายรูปก่อนค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ถ่ายรูปก่อนค่ะถ่ายรูปก่อนค่ะ มองตรงก่อนนะคะ มาทางนู้น